แต่ว่าโอนนะแต่ว่าโอนนะ
เอ็นดาเอาไหน ดาอันนี้คนละสองชิ้น
เขาเรียกขนมเมียงกับขนม
โดนัท
โดนัททำเองขายเอง โดนัท
เอ็นดอนมาดูทางนี้เอ็นดอนเอาไหน
ทำเองขายเอง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ5 บาท 10 บาท 15 บาทนะคะสำหรับราคาบ้านๆนะคะ
5 บาท 10 บาท เอาแบบไหน
วันนี้มาดู
เอานี้สองอัน
เพิ่น
หยิบเลยลูก
ทำเสร็จแล้วเพิ่นก็เอามาขายที่ตลาดนัดน้อยๆนะคะสำหรับชุมชนของเรานะคะ
เอาเองที่เอา 20 บาทเอาจ่ายเงิน เดี๋ยวเอามีพี่คีบลูก เล็ก
เอาแล้วเร็วรีบกลับบ้าน เอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หนูไม่กิน
ถาดนี้ 15 บาทนะคะ 15 บาท
เอาลูกอ่ะ เออเอาพอแล้วเดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่
ขนมปังนุ่มมากเลยค่ะทานประจำ อันนี้ชิ้นละ5 บาท
แม่
แล้วก็อันนี้10 บาท
สั่งมาจากกรุงเทพคักบ่คัก
อันนี้ก็10 บาทนะคะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะลูกนะ
น่าทานมากเลยจ้า
โอ้ยถุงกันหน่อย
มา
ขายดีค่ะ
ขายดีเนาะ บอกพิกัดได้เลยแล้วก็สั่งได้เลยนะคะสำหรับในเขตอัน ปราสาท นี่อันนี้มาอุดหนุนเพิ่น เงิน100สาเหลือแล้วก็ได้ไปซื้อของอีกเยอะแยะเลย เด็กๆชอบมากค่ะ ช่วยเศรษฐกิจในหมู่บ้านของเรานะคะ เงินทองไม่รั่วไหลจ้า นี่ เงินทองไม่รั่วไหลนี่แม่ค่ะ กลางวันก็เอาไปขายที่โรงเรียนใช่ไหม ไปอุดหนุนได้ที่โรงเรียนบ้านอีซ้อยอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เหลือพร้อมค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ งั้นก็ ขอ สนับสนุน ขนมแบบบ้านๆนะคะ ของชนบทเฮาก็สามารถที่จะทำได้ไม่ต้องเดินเข้าเมืองไปไกลนะคะ